สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จัดเมนู
กินย่างหนูครับมื้อนี้โอ้ยหนังกรอบๆ
ได้หนู หนูอบ หนูอบ เอ่อ หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะพี่น้อง แบบหนังกรอบกรอบมากินกับตำถั่วใส่มะกอกพร้อม มื้อนี้ได้ผักชีผักกาดแล้วก็ ผักกะแยงมากินกับ
ก็แย่
เอามาค่ะแซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะ
ผักใส่ก็ได้อยู่เด้อครับ มามาครับมื้อนี้
ข้าวร้อนร้อน นึ่งข้าวมาใหม่ ร้อนร้อนลมพัดเดี๋ยวก็เย็น อ้าว โอ้ ข้าวคือติด อืม
กรอบเลยบ่
หนังกรอบอยู่ อืม ฟ้าวกินซำมันกรอบพู้นนะ <laughs>
ไว้ดมสิบ่กรอบ
อืม
หนูย่านมันเนาะ
อืม
โอ้ยแมวพระอวยมันโหดแท้
กรอบว่าแม่นหมูกรอบเนาะ อ้อ
เขาก็ฮ้อน หนูก็ฮ้อน <laughs> เข้ากันขนาดเลย
โอ้ ตำถั่วว่าตำมาโอะเยาะ แบบจั๊วะจั๊วะเลย
ให้ตำแต่ว่า
มื้อนี้ฝีมือพ่อครัว อืม หนังกรอบดีขนาด
ตำถั่วใส่บักกอกนะครับแซ่บขนาดเลย โอ้ย อยากกินแต่หนังนี่นะ
ทางนี้จัดตัวน้อย โอ้ย ว่า ว่าน้อยบ่แม่นน้อยนั่นเด้อ น้อยกว่า น้อยกว่ากันซื่อซื่อ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่แรง
พี่น้ำมันก็หลายคนนะ
ผักกาดหินอ่อนอ่อน หากินหม้องมันกรอบกรอบ
ผักกาดหินดิบกับตำบักถั่วโอ้สุดยอดแล้วครับ
ไปนะ ตำบักถั่วแนวนี้ แบบนั่งไห้ล่ะพี่น้อง <laughs>
อืมมัน
อืม หมักหนูแบบเครื่องนัวเข้มข้น แซ่บเหมือน เหมือนว่าแม่น อั่น หมูกรอบหมูหันพู้นล่ะพี่น้อง แต่นี่เป็นหนู เพิ่นใส่ใบบักกูด พริกไทยนำ
หอมไหม
มันแซ่บหอม
บอกขอก่อน
อื้อ
อืม
เด็ด
<laughs>
อืม ครึ้มให้ซะก่อนอย่าเพิ่งแดด ข้าวก็ร้อน ตำถั่วก็เผ็ด
อืม หนูเด้
อือ หนูอบก็แซ่บ ใส่พริกไทย มีกระเทียม แล้วหัวฉิงไคนำแม่นบ่
อืม
มันหอม หอมเครื่อง
นั่งเบิดละกิน พี่นะว่าใจนะ
บ่แม่นยอมเด้อพี่น้อง เผ็ด สีบักพริก อั่น เขียว แต่ว่าเผ็ดสุดยอด อื้อหือ
เป็นจั่งใดจวดจ๊าดบ่
จวด <laughs> กินไปนำไห้ไปพร้อม <laughs> อ่ะ จ้ำ
เออจั่งบ่ได้ใช้หลายหน่วย
อากาศมื้อนี้ก็ยังคงลมคือเก่าพี่น้อง ลมแรง ลมแรงมาเป็นทีละบาดทีละบาด ถ้าเซาลมนี่คือฝน ฝนหยิบเลย มื้อเช้าฝนยังตกอยู่ แต่ตกบ่แรงดอก
ยิบๆข้าวหนึ่ง
อื้อ มาหำข้าว ยังบ่ทันได้เกี่ยว
<laughs> เขางั้นเขางั้น
อืม เกี่ยวบ่ทันแล้ว
อืม <laughs> แต่เขากาเกี่ยวแล้ว
อืม
อืมมันมัน
บ่จักเผ็ดบ่จักแซ่บ
เว้าสู้กันแซ่บๆยามเบิดไว้เนาะ
อืม ยามนี้ยามหนู ไปเกี่ยวข้าวออกเนาะ
แม่น หนูยามนี่แซ่บเลยครับ มันกินข้าว ถ้ามันกินข้าวอันนั้นเนาะ กินก็เป็นข้าวใหม่ล่ะครับ <laughs>
อืม
อืม เครื่องมันอยู่นี่สุดยอดเลย เครื่องนัวพอดีเลย
เป่ายัดใส่ยัดใส่ ยามลืมน้ำอีกบ่มื้อนี้ อ่ะพอละเผ็ด <laughs> บ่ไหวมื้อนี้ข้าวข้าวก็ร้อน
สุดยอดครับ
ตำถั่วก็เผ็ด อั่น หนูอบเนาะ
หนูก็
หนูอบก็แซ่บเลย
หนูอบ
กินกับผักแต่ว่ามื้อนี้
แซ่บครับมื้อนี้
ความเผ็ดนี่สุดยอด แต่ว่าแซ่บ รสชาตินี่ใช้ได้ อั่น เพราะว่าเราใส่ ใส่เครื่องหอมหอม อั่น หมัก อั่น หนูเนาะ หมักแบบหอมหอม อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ